กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม
สวัสดีครอบครัวนะผมกับผมเนปจูน
Nep Nep has been logged in.
เน็บเน็บไม่ล็อกอินแล้ว
อ้าวสวัสดีกันสวัสดีกัน
<laughs>
นั่นแหละ
ตอนนี้มันสับสนอยู่ตอนนี้
เนี่ย
ถอยหน่อย
สับสนแล้ว
ผมบอกแล้วคุณกันมา
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
สับสนแล้วอ่ะ
ถอยหน่อย โอเค ไม่ต้องละ ไม่ต้องละ เออ
โอ้โฮ
เนี่ยตัวที่สองมาวะอะไรวะ
ดูก่อน
อืม
โอ้โฮ แม่งตก คนสเปซโดนกู คือรอด
ไอ้เหี้ย
แน่เออ
ไอ้เหี้ยฝันร้ายวะไอ้เหี้ย
พอ
<laughs>
ที่
จะยิงสตันแม่งก็โดนเพื่อน
ที่ที่ว่า ที่ว่าได้ทีละ part ได้เลยวะไอ้เหี้ย
ใช่
ได้จบทีละ part ได้เลยผมไม่ไปถึงไหนอ่ะอืม
พอจะยิงสตันแม่งก็โดนเพื่อน เออ คุย ยิงตรงไหนดีวะเนี่ย
อ้าวโดนขโมยปืนอ้าว
ใครใคร
โดนเจอปืน เรียบร้อย
เยอะจังวะ
โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม พบกับพบพบพบกับพบกับเน็บเน็บง่าย
เอ่อ ครับผม
อืมโอเคเข้าใจไป
พบ พบกับชิโรโกะด้วยครับผม
ไปแล้ว
เอ่อ
ตอนนี้ก็ตกเตียงนะครับ เพราะว่าอะไรนะเพราะมันเป็นมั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 นติสกินไม่ใช่
เออนั่นแหละอืม
ไอ้เลดพูดดิเลด
ฮะ พูดอะไร
พูดดิ อ๋อมันติมันติสตรีมมาพูดดิ
แล้วก็ก็จีก่อนกัน
ช่างแม่ง ไม่ไปไอ้เหี้ย อุ๊ย
โอ้ยเลดไม่พูดแบบผมเสียใจว่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่า เดี๋ยวอะไร
นี่แทงไม่ชาร์เจอร์มันจะพุ่ง
อ๋อ ไอ้พวกเราพูด
ถึงกูอะ
พวกเราพูดกันแล้วอ่ะเหลือเหลือเลสอ่ะเลสไม่ยอมพูดอ่ะดูดิโอ้โหเสียใจว่ะ
แล้วก็
เอากูผิดอะไรเนี่ย
ผิดผิดผิดมหันด้วย
อย่าเพิ่งเดินมาดิ ตะกี้ก็จะยิง
คนอื่นพูดกันหมดแล้วเหลือเหลือเหลือเลสเนี่ยเลสไม่ยอมพูดเนี่ย
อุ้ย
เหลืออยู่คนเดียวเนี่ยไม่ยอมพูดเนี่ย
ตะกี้ sorry จะยิง Boomer อืม จะทำไงเดี๋ยววะ
อะไร
อีก อ่าเอาไปปุ๊บแล้วก็ออกปั๊บเลยนะต้องรีบออกลองเลย
ก็หนึ่งนะพี่
อ่าโอเคไม่มาเออไม่มาว่ะไม่มาไม่มาสบายอยู่สบายอยู่
อันนี้นะมันมีเสียงมันมีเสียงพูดด้วยเหรอ
เสียงใครเหรอ
กูไม่พูดกูผิดเลยเนี่ย
เออ
เสียงไอเสียง เอ บี ซี เนี่ย เมื่อกี้ เอ บี ซี มันพูดอ่ะ เอ บี ซี มันพูดอ่ะ
ใครอ่ะเราเหรอ
N N N P C
อ่าได้ยินเสียงพึ่งไหม
ได้ยินเมื่อกี้ตอนนี้ตอนนี้เงียบละ
เหรอมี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 เรามันมันมีไฟล์ลงเสียงอยู่
ตอนนี้เงียบละ
อ้าวเหรอเดี๋ยวมันก็มา
เอ๊ะฉันได้ยินชัดเจนเลย
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวอย่านะมึง
เนี่ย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 ได้ยินแล้ว
อ่าอ่า การกูกูอยู่กูอยู่กูกำลังอยู่นี่อยู่ <laughs> เวลากินซอมบี้อยู่
อ่า
กำลังยิงซอมบี้แบบเมามัน
แต่ว่า player has has moved away
เออ กิโล
อะไร
กูอีกแล้วนะ
เอา เอาแล้วมาตอนไหนวะน่ะแล้วโดนได้ไง
มันคนพูดอะไรเลย
บอกหน่อยก็ดีนะว่ามานะนะบอกบอกบอกหน่อยก็ดีเถอะ
ยิงโดนตอน
ไม่ใช่ว่า มาก็บอกหน่อย
ว่าไงคิเมโนะ
เกลียดถอยกันด้วยถอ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 ย
ไอ้เราก็มามาเน่เนียน
อุ้ย
ขับตกไปเลย
เฮ้ยมาแล้ว
ผมว่านะ
อืมเกือบแล้วอืม
เปิด multi stream อ่ะเปิดอะไรนะเปิดมัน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  multi stream
เออนั่นแหละเออ นั่นแหละ เอ้าบักเลด เจ้าให้อย่างเจ้า
<laughs>
ว่าไงคิมิโนะ
ที่ บักเลดไปช่วยก่อนจะมาถึงช่วยยิงซอมบี้ก่อน <laughs> อย่ายิงหลังเด้ออย่ายิงซ่อนยิงอย่ายิงซ่อนยิงอย่าซ่อนยิง ถ้าซ่อนยิงปุ๊บตายหมด
ซ่อนยิงเขียวซ่อนยิงเขียว
<laughs>
ซ่อนยิงเขียว
อย่าอย่ายิงซ้อนคนพี่
ไม่
เราคนหลังอยู่ใส่ค่ะเมื่อไหร่สิมาค่ะเห็นยังอยู่
เอ้าหายไปไหนกันเนาะ
ไม่เป็นไร
เรามันวิ่งไปเตะพร้อมหมดเลยเอาไปเลยปล่อยพี่เลย
เดี๋ยวพี่
ปล่อยเลยปล่อยเลย
อุ๊ยไอ้เชี่ยแม่ง
ไอ้ ไอ้เหี้ยสีแดงปืนที่หมายเลย
ไอ้เชี่ยแม่งอ้อม โอ้ยเหี้ยแม่งกูอุตส่าห์คุ้มกันอยู่ตั้งนาน
อืม
ไฟ ไอ้เชี่ยแม่งอ้อมมาอยู่ข้างหลังเฉย
สวัสดีคุณคุณคาเวลแปดเก้าด้วยนะครับผม วันนี้กำลังรอวันนี้กำลังรอเน็บอยู่นะครับดูเพื่อว่าเน็บเน็บเขาจะมาเปย์หรือเปล่านะฮะ
ผิดอะไร
ตอนแรกมันวิ่งมาแล้วเห็นมันวิ่งแบบ ไม่คิดว่าแม่งจะวิ่งวกกลับมา
นั่นแหละเนาะได้มีความลับมัน
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็เสีย ไม่
ไอ้เน็บได้เห็นมันมีมอดตัวหนึ่งอ่ะตอนนี้เขาลงตัวละครจากไอ้นั่นด้วยนะ
สแตมก็หายไปด้วย
จากอะไรนะจากจากจากอาเคเลยนะ
อืม
จะเห็นยัง
โอเคอย่างน้อย เอดับก็ยังอยู่
ต้องถามว่าต้องถามกันว่าเน็บเห็นได้หรือยัง
ไอ้คุณโนคุณโน
ร้อนตาย
อะไรคือยูโน่
คุณโน
ฮะ
ใครจะรู้ใครจะรู้
เอามึงไม่รู้อ่ะเอามึงเอามึงมึงมึงไม่เห็นอ่ะ
ไม่ครับ
โอ้มัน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 ขึ้นโชว์หน้าแรกเลยในเวิร์กช็อปอ่ะ
อืม
อืม
โอ้โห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 เบาๆมากโอ้โหเบาๆมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ได้คีย์สีเหลืองมา
ที่นี่เลยเหรอโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
อุ้ยเลเซอร์
สวัสดีครับคุณนกครับผมนกสองสี่แปดห้าครับผม
มีใครเอาเลเซอร์ไหม
เดี๋ยวยังไม่ไป
เอาก่อนตอนนี้ก็ตกมาก ตอนนี้กำลังวิ่งตามคิมิโน่น่ารักอยู่
ที่ตรงไหน เลเซอร์อยู่ตรงไหน
ตรงนี้พี่
โอ้โหโอ้โหเบาๆมากเบาๆมากเออล่วงแล้ว
เอา อืมเกือบ
แต่ทำอย่างนี้ก่อนเพราะต้อง ไล่ใน YouTube ยี่สิบห้านาที
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
มันมีห้องลับอ่ะเห็นยังพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย What the fuck
อะไรอ่ะ
Charger
ไอ้เหี้ยจ็อกกี้
อ๋อ
เอ้า
แล้วพวกแกทำกันทำไม
ฮะ เฮ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟอย่านะเซิร์ฟ
อ่ะ
ระเบิด
เซิร์ฟโนเซิร์ฟ
เซิ ร์ฟ
อ่า
เซิร์ฟไม่
โอเคงั้น
โอ้โหโหแน่
บีแล้วกัน ถ้างั้นก็ขอถ้างั้นก็บีแล้วกัน
อะไรวะ อืม นั่นอะไร error อะไรวะ Navis get profit like liquid
อ่าวันนี้ปอก กระเทียมออนอยู่แล้วปอกกระเทียมแล้วนะ
for attack hero error code get context
ไม่ใช่เห็นเฉยๆแหม
อืม
ไม่ได้ทำอะไรแค่แค่ว่า
script for function
เห็นว่าออนเฉยๆวันดีวันดีจะโชว์ เห็นมันออกไปแล้ว
ใช่
มันยังโชว์เพื่อนเพื่อนตู่ ออกไป
chapter สองก็ได้
ออกไปแล้วจริงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป chapter กี่แจกคืนให้
ออกไปแล้วจริงเลย
อะไรของมึงเงี้ยเฮ้ยเมื่อกี้เราผ่าน chapter สองใช่ไหมไป chapter สาม
ใช่
ถามแล้วนะ
สาม
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมีว่า
chapter สามจ้ะ
top fan มันมี top fan ด้วยหรอวะ อันนี้เพิ่งรู้เนี่ยใน YouTube มันมีคำว่า top fan ด้วย
อ่า
เนี่ยมีเก้า chapter เฮ้ยว่าว่าว่าคุณได้คนละ part อะไรเงี้ย อันหนึ่ง
ใช่ผมพออยู่
ได้คนละ part เนี่ย
ถ้าใจ ถ้าใจคุณแน่พอที่จะจบเที่ยงคืน
โทษไม่ไม่มีทาง
งานเล็บเยอะอยู่
งานคุณล้มหัวที่ไหนแล้ว อืมอ่ะแจกปืนแล้วกันเดี๋ยวตอนถึงถึงตรงนั้น ไม่ได้เลย
มาใช่ไหมโอเค
โอ้ย
นาโต้อารมณ์ดี
ใช่เขาตัวลง
そうなんて。
ส่วนผมหน้าชา
ทำไมอะโดนยิงใช่ไหม
กี้เลย ไม่ใช่
โดนยิง
เจอ อะไรวะ อยู่ๆก็อยู่ๆหลุดเลย
อุตส่าห์ ช่วย
หลุดเลย
หลุดด้วยเมื่อกี้อุตส่าห์ช่วยพี่เนฟได้แล้วเชียร์แม่งก็ว่าอยู่ว่าหล่อไข่แม่งมาดึงพี่เนฟวะไอ้สัตว์หันไปทีแม่งไม่มีใครสักคน หมด
<laughs>
ไอ้เหี้ย Charger แม่งก็มาดันกวนตีนอีก
อืมนั่นแหละเป็นอย่างนี้แหละ
ฮะเลือกเอาแล้วกันสรรหาเอา
ฉันว่า
มันไม่มาข้างหน้านะพี่ เชี่ยมันเดินอ้อมอะทั้งที่มันสามารถเดินมาข้างหน้าได้อะ
อืมดิกเข้ามาเลยดิ
กำลังเข้าพี่กำลังรถ
เนี่ยมันน้องก็ตกเพราะว่าคอมพิวเตอร์มีภาระการทำงานสูงก็ไม่แปลกหรอก
世界に I think that oh yeah
ก็หลายอย่างมึงยังร้อนอีกเหรอ
If
อืมกูเอาทำเชี่ยวเลยเอาเอาเกมลูปด้วยอะ
เย้
ดีขึ้นไหม
ไม่เข้าใจกูไปแล้ว
ไม่น่าต่างไม่น่าต่างเออไม่น่าต่างจากกันเดิมเท่าไหร่
มาละ
ปืนอยู่ห้องปืนอยู่นั่นเด้อปืน
เออดีขึ้นเว้ย
เดี๋ยวพี่
<laughs> ดีขึ้นกว่านี้ เขาปิดอย่างอื่นไปรู้สึกดูดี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 ขึ้น
Your fire
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
Oh yeah.
นะ อุ้ยโจมตีโดนโจมตีโดนคิโน่เหรอขอโทษ
กลับมาแล้วไอ้นางหมา
ไม่มีอะไรห้องนี้ไม่มีอะไร กดได้ไหม ห้องนี้ไม่มีอะไรไม่ต้องทำการคีย์เหลืองได้ละ
เลเซอร์มีไหมพี่
ไอ้
No nothing เลย
โอ้
ไอ้ไอ้ทางไอ้ทางตรงนั้นน่ะทางที่มันมีประตูเปิดได้แล้วอ่ะ
ย นางหมา
หนังหมาเลย
แม่งเอ้ย
Go everybody and share the
สวัสดีครับคุณ
นางหมาเอง
คุณ Solo Living ครับ โอ้โหโดน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะโดนโดนเอ็มเอทำ damage
โอ้ย
เดี๋ยวนะ Boomer เขียวเหรอ
What the fuck โคตรเสียดายเลเซอร์เลยเว้ย
อืม
ดีนะที่กูไม่โดนเลเซอร์
เดี๋ยว โอ้ยอย่าเลยกันแค่นี้ก็ ตายโหงแล้ว
ไม่ใช่พอใช่ไหม มึงจะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่ มันไม่คุ้มซะเลย
เออไม่ใช่มึงจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมว่านี่เตอร์กูพอใช่ไหม
อืม คิดว่านะ
เซิร์ฟพี่กันอะ
ไม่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 คิดว่าเนี่ยมึงพูดมึงพูดคือความจริงอะ
อ๋อ
เซิร์ฟพี่กันเล่นง่ายกว่าเยอะ
อะไรนะใช้
มันเลยแบบเอาพุ่งเอาพุ่งได้
อะไรใช้ที่เลือกได้เหรอ
ใช่ ฮะ ลองมาเซิร์ฟพี่เนฟดิ ทั้งชาติอะกว่าจะได้ผ่านนะพี่
ทำไมเจอทำไมเราเจอ
ปกติชา
safe room เลยจังวะ
ปกติ Charger มันก็แบบบัดซบอยู่แล้วพี่
ไม่มาโอเค
อ่ากู
ใช่
พี่จะผี
กู กูกูกูตัวคนเยอะเอาแล้วแล้ว เอ็น พี ซี อยู่ไหนอะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ๊ย เหี้ยระเบิดไข่
<laughs> ระเบิดพื้นไม่ใช่เหรอนี่เห็น <laughs> อย่างเงี้ยเลยเมื่อกี้
กดอะไรกดคลิกโอเค
เออ เจ็บ <unintelligible>
item แล้วแล้วไอ อี ที ซี คืออะไร อ๋ออัปเกรด
เอ็น พี ซี คือ passive ครับ
ว่าพวกตัวเสริมอย่างอื่นไง
อืม โอ้อัปเกรดโคตรแพงเลยที่ไหน
ไม่รู้
เออเนี่ยเสียง มีเสียงด้วย
อืม
มันเป็นเสียงอนิเมะเออ
ใช่
เออตอนนี้ไม่มีหมวกเหรอวะตอนแรกมันมีมันมีนี่หว่ามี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 
ชื่อเป็นของของของที่เขาปรับปรุงมาทีหนึ่งไง
อุ๊ย ไอ้เหี้ย
เออ
อ้าว <laughs>
โอ้
ไอดีตัว
อืม
อ๋อ
สารรูป
เอาไว้เอาไว้
แล้วคือแล้วคือแม่งเล็งใครไม่เล็งนะมันเล็งคนที่ใกล้จะตายแล้วอ่ะ
ไม่เปิด
ทำไมได้อะทำยังไงได้ก็เกินไม่ได้ว่าเกินกองทองต้องตึงตึงต้องตึงตึง
But out there.
กูต้องเป็นคนถามหรือเปล่าวะว่าทำไมแม่งมาอยู่ข้างหน้ากูได้นะ ไอ้เล็ด ไอ้เหี้ยหันขึ้นมาแม่งจ่อหน้ากูแล้วอ่ะ กูควรถามหรือเปล่าว่าว่ามันมาได้ไง
มันจะปิดประตู
เอ้า
อีกคนหนึ่งไม่ยอมเข้า
แล้วแม่งก็ไม่บอกเลยนะว่าประตูเปิดแล้ว
มันเปิดมันเปิดเองเปิดเองมันเปิดเอง อืม
อ้าว ตัวเองนิวยิง
โอ้
กูเหลือจะเชื่อ ตั้งแต่ Charger ทีละสัตว์กูควรถามด้วยซ้ำว่ามันมาอยู่ข้างหน้ากูได้ยังไง
อ๋อคนคนฟรีเกมอยู่แล้วครับเพิ่งเพิ่งเห็น
ถ้ามึงจะโมโหตอน
เยอะ
เขาเพิ่งเข้ามา
เยอะก็น่าเลย
ถ้ามึงถ้ามึงจะหัวร้อนตอนนี้กูขอให้มึงกูขอให้มึงใจเย็นก่อน
โอเคขอบคุณขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยครับผมเออถ้าเป็นไปได้
ไม่
เก็บคอ
ถ้าเป็นไปได้ขอช่วยฝากกดกดหัวใจกด กดดอกกุหลาบสักหนึ่งดอกก็เป็นจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผม
มันคือเสียงพี่เองไอ้เหี้ย ขอถามได้เถอะ
เขาไม่มีอ่ะเดี๋ยวเขาไม่มีดอกกุหลาบเขาไม่มีดอกกุหลาบให้อันนี้เขามีแต่หัวใจดวงน้อยๆให้
มันมา หน้ากูได้ อะไร
เขาไม่เป็นไรนะ
อุ้ย เหี้ยแสบตาเลยกูมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินไอ้สัส
ฮะ
เออขอบคุณกัน <laughs> เจ้าของจับตัวที่แล้วยังอยู่อ่ะ
I believe 気がする
เออ ที่จริงร่มร่มไอ้เนี่ยมันยังมีเหรอว่าอ๋อมึงออกไปแล้วเหรอ
อ๋อ
เอาใบออกไปแล้ว
เนี่ยมันออกไปแล้วบอกโหเสียดายเลยให้คนดูเล่นซะหน่อย
อ้าวทำไมวะ
เอาห้าห้าสิบหัวใจแลกกับหนึ่งเวียครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้ระบบแอดมินยังอยู่เปล่าวะ
ไม่อยู่ มึงออกไปแล้ว ก็
เออใช่เพราะว่าใช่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 
<laughs> มึงยังไม่ได้ถามอยู่เลยว่าออกมาแล้วหรือยัง
เออ
ไอ้เหี้ยทำเอง
เออเอาออกเองถามเองได้ประเด็นนะ
海に気持ちは価値観世界に風て歩き出して Oh yeah
ไอ้ชักกี้ไอ้เหี้ยอะไรชักกี้
อ้า
ชักกี้
โอ้โหแย่ละ
ไอ้ชักกี้ชักกี้
ขอสักวันขอสักวันไว้เฮียความสุขความสุขของกูเนี่ย
อะไรความสุขอะไรวะ
ความสุขของแกมาช่วยความสุขของฉันหน่อยดิ
ความสุขของออโต้เห
ใส่
ได้
รอ
ได้พี่ผมจะให้ความสุขที่เป็นความสุขพี่อะ
มามามาเลยมาเลย
ความสุขของออโต้ก็คือการตีดอกของเซลคือการตีหัวใจออโต้
อ้าว ไม่นะ
ใครกูเหรอ
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอออย่าอย่า
เอ้า มันล้มได้ยังไง
เขาไปแล้วเดี๋ยว
เอาตัวขโมยเอา
น้องหมาไอ้สัตว์กูเพิ่งเกิด
<laughs> อย่าอย่ามีการขโมย
คนให้เราไปแล้วไปแล้ว
ช
เสียดายเลย
อืม ยี่สิบสอง เออเต็มหน้ากูเลย
เรา กระตุกจริงๆเลย
君だってし
อย่างว่า เหมือนลงมาเลย
Darling, darling.
ได้ละนาทีหนึ่งละ
โอเค
เฮโล
ดุย
สวัสดีจ้าไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ฮะเฮ้ย มาถึงมิกเหรอ
นาน
ใช่
นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้เล่นน่ะ
ประมาณ
ใครบอกใครบอกแอดมินยังไม่ใครบอกแอดมินยังไม่ทำงานตอนนี้ของคุณทำงานเลยไหม
สามสี่วัน
แล้วเราไม่ได้ทำงานสักที่เฉยๆ ได้ทำหรือเปล่าเนี่ย
ดุยเสียง เสียง
เชี่ยเกือบ ไอ้เหี้ยดี
มันต้องไปเอาคีย์คีย์ทองได้เลย
ใช่ขีทองพี่
ตกมากกระตุกมากตอนที่ห้าทีพอละง่วงละ
อืม
เอ๊ะโอ๊ย
อ้าวเชี่ยแม่งเอ้ย <laughs>
อืม
ลืมลืมโทษทีใส่กระสุนระเบิด
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่ให้อันนี้ไฟลามอันนี้นี่ไฟลามนี่ไฟลาม
ไปลามไปลาม
โทษทีมันใส่กระสุนระเบิดไว้ลืมลืมดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุกคนพลาดได้
อะไรวะเนี่ยอะไรคือสี่จุดห้าสองหก
อันอันลืมจริงนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเลย
มึง
มันต้องมา
มึงเกตมึงไม่ เนียน
I need some help.
มึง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 หากูก็ได้นะเนี่ย
อะไร
Oops.
<laughs> I need some help. อืม
โอ้ยเมาส์ ไม่ยอมโดดว่ะ
โอ้ย อ้า
โดดไม่ไหวหรอกคอมกระตุกเกินไป ไม่ถึงว่ะ นี่เราเปิดประตูนี่อยู่
เอ้ต้อง
อือ เอ๊ะได้แล้ว
เอา
ถอยก็ได้เฮีย
ได้ วะ
โอ้ยยิง
พวกคุณอย่าหาพวกคุณอย่าหาโดนเลย มาชุบฉันก่อนก็ได้นะมีที่ชุบอยู่
ไหนอ่ะไม่มีเลย
ไหน
ที่ที่ที่ไปห้องตีอืมห้องนั้นแหละมีที่ชุบอยู่
ห้องนี้ อ๋อ
ข้างไหนไหมถ้าไม่ได้ละมีคนชุบอ้าวไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
มันจะเราจะไปเลี้ยวขวาโอ้ thank you
อ่าเดี๋ยวเอาของนิวไป นิวนิวนิว
เฮ้ย อุ๊ย แย่ละ โอ้โหเขาวงกต
เมื่อไหร่พอเราจะได้เล่นตัวละครเวอร์ชันอาร์เคดกันนะแต่สักที่สักที่ส้มอะไรนะ
อันนี้ถามจริงแล้วใส่เรามันมันมันโอเคเหรอ
ไม่รู้ยังไม่ยังยังไม่ลองแต่ว่าเห็น เห็นมีคนให้ประมาณเกือบเกือบห้าดาวอ่ะ
ไม่รู้
ใช่เห็นมันออกมาเป็นมอสแล้วไง
นั่นแหละ
โอ๊ย
โอเคเน็ตมูฟไปได้
ทำไมวะ
หมับเขาให้ เอาอุ๊ยอ่ะ อ่าโอ้
อ่าเฮ้ยไอ้นิวโดนไอ้นิวโดนไอ้นิวโดน
โห the fuck
เราเราไปยังไงวะ
มาเร็วๆ
โอ้ยไฟไหม้ไหน
ลูกผู้ชายวัน
โอเคแล้วยี่ห้าทีเลยขอขอเนี่ยปิดไลฟ์ยูทูบก่อนนะผมตอนนี้ไม่ไหวแล้วกระตุกมาก
อุ๊ย
อะไรกันเหรอ
ใช่ไลฟ์กูนี่แหละ ไปเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับผม
อืม
อ่าไว้เจอกัน
นารูโตะ
ไลฟ์ไลฟ์ยูทูบอะไรถึงไลฟ์ยูทูบ
ผักกาด อ่าผักกาด ต่อไป